ต่อกันที่สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมานะคะได้ร่วมกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา จัดการให้ความรู้และพัฒนาทักษะในการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพนะคะในเรื่องของการป้องกันเด็กจมน้ำกับนักเรียนป้องกันการสูญเสียในช่วงปิดภาคเรียนค่ะ ที่โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาอำเภอเมืองนครราชสีมา สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ร่วมกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา และมูลนิธิพุทธธรรม 31 โดยนางสุภนันท์คงเกษมพิบาลนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อม เป็นประธานเปิดการให้ความรู้และพัฒนาทักษะในการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพ เรื่องการป้องกันเด็กจมน้ำ พร้อมด้วยนายเกษมมานคอนบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองนครราชสีมา นายพิสิทธิ์พงศิริสุภกุล หัวหน้าชุดเฉพาะกิจปฏิบัติการกู้ภัยทางน้ำ มูลนิธิพุทธธรรม 31 และเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจปฏิบัติการกู้ภัยทางน้ำ มูลนิธิพุทธธรรม 31 ที่มาร่วมให้ความรู้กับนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาในครั้งนี้ค่ะ โดยสำนักงานควบคุมโรคที่ 9 ได้ออกประกาศแจ้งเตือนเด็กเล็กยึดหลักอย่าใกล้อย่าเก็บอย่าก้ม ส่วนเด็กโตยึดหลักตะโกนโยนยื่น การจมน้ำนับเป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้น และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 2 ของเด็กไทย ที่อายุต่ำกว่า 15 ปี ซึ่งในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะคะ มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ 737 คน หรือวันละเกือบ 2 คน สคร.9 ค่ะก็ได้เตือนผู้ปกครอง หรือว่าผู้ดูแลเด็กไม่ควรปล่อยให้เด็กเข้าถึงแหล่งน้ำได้เองตามลำพัง เพราะว่าหากคลาดสายตาจากเด็กเพียงเสี้ยววินาที เด็กอาจจะจมน้ำได้ค่ะ หากเกิดเหตุการณ์เด็กจมน้ำก็ไม่ควรปฐมพยาบาลด้วยวิธีการอุ้มพาดบ่าแล้วกระแทกนะคะ แต่ว่าควรโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากทีมแพทย์กู้ชีพ 1669 ทันที ทั้งนี้จังหวัดนครราชสีมาก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน 35 จังหวัดที่เสี่ยงสูงตามเกณฑ์ที่การป้องกันการบาดเจ็บกำหนด จึงต้องเร่งจัดกิจกรรมเด็กไทยว่ายน้ำได้ขึ้น เพื่อให้ครอบคลุมมากที่สุด โดยฝึกทักษะการลอยตัวเพื่อเอาชีวิตรอดให้กับเด็กและเยาวชน ด้วยการใช้ปอดของตนเองเสมือนเป็นเสื้อชูชีพค่ะ ที่จะช่วยประหยัดแรงเอาไว้ เพื่อประวิงเวลาระหว่างรอคนมาช่วยเหลือ รวมทั้งฝึกการว่ายน้ำขั้นพื้นฐานเพื่อป้องกันการจมน้ำ ฝึกหลักการผายปอดอย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็ฝึกใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางน้ำด้วยค่ะ